สองสามสี่ห้าพร้อมหรือยังครับกรรมการจับ
เดี๋ยวครับ ด้วยความห่วงใยนะครับของคณะกรรมการจัดงานครับตรงนั้นทั้งคู่มันมีไม้โค้งแล้วใช่ไหมน้อง
ไม่โค้งครับผม
เพราะฉะนั้นครับ
ปลอดภัยครับปลอดภัย
คุณพ่อคุณแม่นะครับลูกของท่านเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยแน่นอน
เส้นชัยก็พร้อมแล้วอ่านับหนึ่ง สองสามไปแล้วนะครับผม
เอาน้องบรรยายเลย
อ่า สกาเนียนำครับผมตอนนี้สกาเนียแล้วน้ำหวานน้ำหวานแล้วก็บีโอนี่บีโอนี่แล้วก็บราวนี่นะครับไปแล้วนะครับ
โอ้ย
อ่ามะขามมะขามโพดผ้าสลับบัดแดงนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับไอ้ขามหรือเปล่านี่ไอ้ขามไอ้ขามไปแล้วหลุดไปได้แล้วไอ้ขามเอาไอ้ดำไอ้ดำยังไงพอไปแล้วไอ้ดำไอ้ดำเชียร์ไอ้ดำหน่อยครับเร็วเร็วไอ้ดำไปแล้วครับนกรอบ
ไปไหนเนี่ยตัวเนี้ย นอกรอบเนี่ยดำมุม
นกรอบไอ้ดำไอ้ดำทำเรื่องแล้วตอนนี้มาแล้วครับ
ไอ้ดำ
อ้าวมีแต่ม้ากันมีแต่ม้าคนหายไปไหนแล้วครับ
คนไปไหน
อ๋อนะครับอ๋อ จะเอานี่หรือเปล่า
อย่างนี้ไม่ได้คะแนน
ไปแล้วครับอย่างนี้นะครับจะมาเข้าเส้นชัยไม่เอาแล้วครับเอาตรงนี้ดีกว่าครับสกาเนียกับอ่าบีโอนี่ครับผมบีโอนี่กับน้ำหวานนะครับผมไปแล้วครับน้ำหวานตอนนี้ ไอ้โยกครับไอ้โยกไอ้โยก ไอ้โยกเดินนะครับเขามาแข่งไอ้โยกเขามาแข่งไม่ใช่แข่งเดินแข่งวิ่งเร็วเร็วเร็วไปแล้วครับน้ำหวานน้ำหวาน
ว่าไงดำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับไปเลย
ดำว่าไง
อย่าเข้าใจผิดครับไม่ใช่เข้าที่หนึ่งนะครับไม่ใช่นอกรอบยังไม่ใช่ไปไหนครับมาแล้วครับตัวนู้นไปแล้วมาแล้วหนึ่งสองสามสี่มาแล้วหนึ่งสองสามสี่นะครับ
ไอ้ดำเขาไม่ได้แข่งเดิน
จับเบอร์เลยครับจับเบอร์
แข่งวิ่ง
นะครับรู้สึกจะเป็นนะครับสกาเนียสกาเนียดิโอนี่แล้วก็น้ำหวาน อ่า อ่ายังครับยังเร็วไอ้ยกไอ้ยกเร็วไอ้ยกยังมีโอกาสยังมีโอกาสตัวที่ห้าครับตัวที่ห้า ตัวที่ห้านะครับต่อไปนี้น้องรอบนะครับทีมเดียวกันกันไปทั้งคู่เร็วครับเร็วครับน้ำหวานเร็วครับเร็วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผมได้แล้วครับเบอร์อ่า ได้ยังครับเบอร์ห้าตัวห้ามาได้ยังครับ ตกสองมาครับไอ้ดำกับไอ้หยก ครบแล้วครับครบแล้วอ่านะครับมา